สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินภูเก็ตภายในประเทศนะครับเรากำลังจะ เดินทางไปเช็คอินกับเวียดเจ็ตแอร์ไลน์เพื่อจะเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครนะครับตรงนั้นมีอุปกรณ์เช็คอินอยู่เดี๋ยวเราลอง self check in ดูนะครับดูเป็นยังไงเวียดเจ็ตต่อไป อ๋อเราไม่ซื้อจากเวียดเจ็ตโดยตรงนะเราก็จะไม่มีหมายเลขสำรองที่นั่งเพราะเราซื้อจาก Agoda เราไม่สามารถเช็คอินจากตรงนี้ได้เพราะเราต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของเขานะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์สนามบินกันเวียดเจ็ตอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ นะอันนี้เป็นเครื่องทำความสะอาดแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้เห็นวิ่งไปวิ่งมาอยู่เวียดเจ็ตเจอแล้วเวียดเจ็ตเจอแล้วเราเอา บัตรประชาชนก่อนนะครับ สวัสดีครับเฮ้ยไม่โหลดไม่โหลด เมื่อสักครู่ตอนเช็คอินครับกระเป๋าน้ำหนักที่จะถือขึ้นเครื่องเกินเขาให้เจ็ดกิโลของเราสิบเอ็ดกิโลโดนปรับไปสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับคนที่เดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตต้องระวังกระเป๋าขึ้นเครื่องนะเพราะเขาขอชั่งด้วยตอนขามาเพราะเอ๋นั่งแอร์เอเชียมาเขาไม่ได้มีการชั่งเพราะงั้นก็รอดไปแต่ขากลับเขาขอชั่งโดนปรับไปสี่ร้อยกว่าบาทนะครับณตอนนี้เราอยู่ที่ภายใน gate แล้วอยู่หน้า gate แล้วเดี๋ยวพ่อเอ๋พาชมว่า gate ภายในประเทศของสนามบินภูเก็ตมีอะไรบ้างนะครับมีร้านค้าร้านอะไรบ้างสำหรับคนที่จะมาที่สนามบินภูเก็ตนะครับวันนี้เป็นเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะได้ดูกันว่าภายในสนามบินภูเก็ตมีอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูร้านอาหารภายในสนามบินกันนะครับเรามาเริ่มตรงตั้งแต่ gate สิบถึงสิบเอ็ด กันมันเป็น gate ที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยของสนามบินนะครับเดี๋ยวไปดูกันร้านแรกที่เราเจอก็คือนี่เบอร์เกอร์คิงนะครับอยู่ทางเข้า gate สิบถึงสิบเอ็ด พอดีเลยนะฮะถ้าใครมาที่ gate สิบถึงสิบเอ็ด ก็จะเจอร้านเบอร์เกอร์คิงก็สามารถซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป gate สุดท้ายที่เราอยู่กันนะเราอยู่ที่ gate สี่นะครับสี่ถึงเก้า แปดถึงแปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ต้องเดินตรงไปแต่ว่าระหว่างทางเราจะเจอร้านอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันบริเวณ gate สิบถึงสิบเอ็ด นี่คนน้อยมากเลยร้านก็น้อยนะครับมี Food and Beverage นะครับร้านนี้เป็นร้านขายขนมร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็ตามมาด้วยร้าน Subway นะครับแล้วมีร้านกาแฟรับอัสซ่าอยู่ด้วยกันอันนี้ร้าน Subway นะครับอ่ะเราก็เดินมา ตรงเนี้ยโล่งมากเลยตอนนี้เราอยู่ที่ gate เก้านะครับ อยู่ตรงหน้า gate เก้าหน้า gate เก้าจะมีร้าน Zurich Bread Cafe Grab and Go ก็เป็นร้านขนมปังนะมีเครื่องดื่มนี่มีน้อง น้องทำความสะอาดอัตโนมัติวิ่งมานะครับ จะมาชนมันจะชนไหม
ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
อ้าว หมุนกลับมาตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นร้านว่างๆยังไม่มีใครมาเช่านี่เงียบมากเลยน่ากลัวเชียวถ้ามากลางคืนคนเดียวนี้น่าจะเงียบสุดๆไม่เป็นไรเราเดินต่อนะฮะอ่ะแล้วก็มาเจอ Southern Product นะก็คือเป็นของฝากนั่นแหละของฝากของทางภูเก็ตเขาร้านขายเครื่องประดับนะครับ แล้วจะมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆอ่ะให้ดูหน่อยคือร้านบ้านคุณนายนะครับเป็นขายของที่ระลึกขายเสื้อ ของที่ระลึกของภูเก็ตเหมือนกันนะครับอ๋อตรงนี้มีรถพ่อเอ๋หยิบรถก่อนนะครับเพราะว่ากระเป๋าหนักมาก อ่าตรงนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องประดับเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นสินค้าของทางภูเก็ตด้านขวาตรงนี้เป็น security check นะที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ เป็นจุดที่เขาจะตรวจเช็คกระเป๋าฝั่งซ้ายออกจาก security check นี่คือเป็น gate แปด gate หมายเลขแปดนะครับเป็น gate ใหญ่มาก gate หนึ่งพอผ่านตรง security check เราก็จะเริ่มเจอร้านขายของแล้วนะครับร้านขายของร้านแรกที่เราเจอจาก security check ก็คือ จีกี้ของฝากจากภูเก็ตนะครับจีกี้แล้วก็มีร้าน Dazzle ซึ่งเป็นร้านขาย เครื่องประดับต่างๆเสื้อผ้าของที่ระลึกต่างๆ อันนี้ก็เป็นร้านขายกาแฟครับ Airport Cafe ขายกาแฟขายขนมขายเค้กขายมาม่า แล้วก็กลับมาเจอร้าน Subway อีกครั้งหนึ่ง โอ้ Subway ตัวนี้คนเยอะมากนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นร้านกาแฟครับลี ร้านกาแฟชนกันเลย แต่ร้านกาแฟร้านนี้ดูดีนะครับ เริ่มต้นที่แก้วละเจ็ดสิบบาทสอง two ดอลลาร์อ๋อ two dollar coffee ก็คือประมาณเจ็ดสิบบาทนั่นแหละ แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกอีกนะฮะสินค้าของภูเก็ตก็คือ บูกิต Souvenir นะฮะ แล้วก็มีธนุภูเก็ต Thailand Souvenir อยู่ติดกันเลยเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับตรงนี้จะเป็นเลาของการบินไทยนะครับใครบิน Business Class Royal Orchid Lounge นะฮะก็จะสามารถเข้ามาใช้บริการได้ หรือใครที่ถือบัตรเครดิตที่ร่วมรายการของเขานะก็สามารถเข้าร่วมได้และรวมถึงสายการบินที่เป็นพันธมิตรก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ห้ามสูบบุหรี่นะครับรถไม่สามารถเอาเข้าไปได้และสัตว์เลี้ยงก็ไม่สามารถเอาเข้าไปได้นะครับตรงนี้เป็นคาเฟ่อเมซอนครับถือว่าเป็นคาเฟ่อเมซอนที่อยู่ภายในสนามบินไม่ใหญ่มากแต่ของก็ดูครบครันนะเป็นกาแฟกอเรียจีนนะของกินน่าทานทั้งนั้นเลยดูสิ มีเค้กมีเขาเรียกอะไร ครัวซองโอ้ชิ้นใหญ่มากเลย โอ้น่าทานเดี๋ยวต้องมาลองดูกอเรียจีนนะครับครัวซองเซ็ตร้อยแปดสิบเก้าบาท กอเรียจีนนี่เป็นร้านกาแฟที่เราชอบมากกับแม่เจนนี่นะฮะเดี๋ยวต้องมาลองดูว่ามีกาแฟอะไรน่าทานมั่ง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องประดับ Cubic Gem ถัดมาตรงนี้นะครับ เป็นเล้าโคลอลนะฮะ พ่อไม่แน่ใจว่าต้องมีบัตรหรือมีอะไรถึงจะสามารถเข้าใช้บริการได้ห้างเราพิเศษ อ๋อ ก็สามารถเสียค่าใช้จ่ายเข้าไปได้นะครับ เมื่อสักครู่เห็นแวบๆว่าถ้าถือบัตรกรุงไทยจะเหลือคนละหกร้อยบาทหรือยังไง ก็เข้าไปทานอาหารได้ มีอาหารให้บริการเวลานั่งพักผ่อนมีโค้กมีอะไร น่าจะคนละหกร้อยบาท ใช้ priority pass ได้นะครับ นี่คือเล้าโครัลนะครับ ตรงนี้จะเป็น Zurich Break Cafe เหมือนเมื่อสักครู่ แล้วก็จะมีทองคิทเช่นนะครับ ที่นี่จะมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นแซนด์วิช แซนด์วิชก็มีสลัดวีแกนพาสต้า แล้วก็ Asian and Thai taste นะครับ เกี๊ยวน้ำกุ้งนะครับจานละสองร้อยยี่สิบ บะหมี่ข้าวหมูแดง สองร้อยสี่สิบ ข้าวผัดผัดไทย สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ร้านบินตังนะ บินตัง เป็นฮาลาลฟู้ดนะ ถ้าใครเป็นมุสลิมก็สามารถมาทานร้านนี้ได้ และร้านฟิวชั่นวันนี่ข้าวซอย ข้าวญี่ปุ่นหมูชาบูสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่นหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงก็จานละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ นี่ก็คือฟิวชั่นวันนะครับ โจ๊กก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ มีแซนด์วิชด้วย มีครัวซอง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และก็เป็นเลอโครัลคาเฟ่ครับ ชุด Value Set เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ มีแซนด์วิชก็แปดสิบเก้า บาท และร้านกาแฟนะฮะ มีขนมปังอะไรพวกนี้เช่นกัน แล้วก็มาฝั่งนี้มีเบอร์เกอร์คิงเหมือนกัน ร้านใหญ่กว่าเมื่อสักครู่ด้วยนะ พนักงานเยอะกว่าด้วยเมื่อกี้เห็นพนักงานอยู่ท่านเดียว นี่พนักงานเต็มเลย แล้วก็ดูของเยอะกว่านะครับ ไทยมัสซาจนะ นอนนวดกันอยู่ เรารีบเดินบิลเลียนคาเฟ่ร้านนี้ก็มีอาหารไทย ราคาอยู่ที่จานหนึ่งก็ประมาณอ่า let's say สองร้อยข้าวมันไก่สองร้อยบาทข้าวหน้าเป็ดสองร้อยบาทเป็นต้นนะครับ นี่คือบิลเลียนคาเฟ่นะ ถัดมามองด้านขวานะครับ ด้านขวาก็เป็น shop ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ราคาก็จะโดดขึ้นกว่าซื้อในเซเว่นด้านนอกประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ เดินมาสุดฝั่งนี้ท่านก็จะเจอเล้าของบางกอกแอร์เวย์นะฮะเราเคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว ใครจะเดินบินกับบางกอกแอร์เวย์ก็สามารถมาใช้เล้าได้ มันจะมีเล้าสองฝั่งนะครับ เล้าปกติแล้วถ้าเพิ่มเงินหรือว่านั่ง business class หรือยังไงเนี่ยก็จะได้เข้าอีกเล้าหนึ่ง เล้าอยู่ที่ gate หมายเลขสี่นะ เป็นไงบ้างของเยอะไหมเออเมื่อก่อนเรามานะครับ ร้านมีอยู่แค่สองสามร้านนะไม่เยอะขนาดนี้ ตรงนี้ gate หมายเลขห้าหน้า gate หมายเลขห้าจะมี snack corner นะฮะ มีร้านขายยาด้วย แต่เดี๋ยวพ่อเอ๋คิดนะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปทานกอเรจีนกันดีกว่านะครับ มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง หรือว่าไม่เอาดิ ไปทานที่กรุงเทพก็ได้เนาะโอเคครับ พ่อเอ๋พาชมอย่างละเอียดเลยว่าใน terminal ของสนามบินภูเก็ตมีอะไรบ้าง เฉพาะในส่วนของภายในประเทศนะครับ มีอะไรให้เดินมีอะไรให้กินบ้าง วันนี้เป็นเดือนพฤศจิกาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด นะครับณวันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก็อาจจะมีการปรับปรุงใหม่ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงใหม่ในอนาคต ก็ต้องลองไปดูกัน แต่วันนี้อย่างที่เห็นก็คือพามาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมการขึ้นเครื่องบินของสายการบินเวียดเจ็ตกันนะครับว่า เวียดเจ็ตเขาขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เจอกันบนเครื่องอีกทีหนึ่งไปดูว่าเครื่องบินบนสายการบินเวียดเจ็ตเป็นยังไงนะครับผม
请注意。